สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สถานการณ์รักครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน 2568 ประจำชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคม วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ ครึ่งหลังเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้จะได้รับชมก่อนใครสำหรับสิทธิพิเศษ 65 บาทสมาชิกช่องนะคะ ใครสนใจก็กดที่ลิงก์ทำตามขั้นตอนใน YouTube 65 บาท หรือ 200 บาทนะคะ จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครในทุกครึ่งเดือนที่หมอแจนออกคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ในเดือนนั้นๆ แล้วก็คนที่คุณถอยออกมาครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลัง แล้วก็สถานการณ์รักครึ่งเดือนแรกแล้วก็ครึ่งเดือนหลัง การอ่านพลังงานจะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ แน่นอนแหละ เพราะว่าเราดูภาพรวมเนาะบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณทุกคน แล้วก็ สนใจถ้าจะดูดวงส่วนตัวก็โอนยอดนะคะ มีเบอร์บัญชีแล้วก็มีรายละเอียดโอนยอดเสร็จแล้วก็แอดไลน์ ID มานะจ๊ะชาวราศีสิงห์หมอแจนต้องขอบคุณทุกๆการ support แล้วก็การสนับสนุนนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะมียอดวิวสูงที่สุดในทุกอันดับนะคะที่หมอแจนทำพลังงานนะ ขอบคุณมากๆเลย พยายามจะแปลไพ่แล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดสำหรับคนที่เข้ามาชม ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นเพศหญิงไปหาเพศชายนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่สมาชิกช่องก็จะเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ แต่คุณก็ชมคลิปนี้ได้ เอาละค่ะพลังงานของคุณนะคะ ครึ่งหลังมิถุนายน 2568 สิงห์คุณได้ High Priestess นะคะ คนที่เข้ามาหาคุณหรือเขาคิดรู้สึกอย่างไรได้ Page of Wands ความสัมพันธ์ตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ King of Pentacles แนวโน้มความสัมพันธ์นะ Six of Cups พลังงานไพ่เนี่ยนะคะ ตอนนี้มันเหมือนคุณมีสิ่งที่อยู่ในใจ มีความน้อยใจนะมีความน้อยใจ เก็บใครบางคนไว้ในใจนะความรักความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย คุณไม่สามารถแสดงออกความรู้สึกว่าน้อยใจ มันมีความกลัว เอาสิ่งเก่าสิ่งเดิมมาคิดกังวลยังไม่ได้คำตอบนะแต่หมอมองเห็นถึงสิ่งที่คุณกลัว สิ่งที่คุณปิดบังซ่อนเร้นหรือความน้อยใจเนี่ยนะคะ คุณพยายามจะใช้สัญชาตญาณนะคะสัญชาตญาณความสงบของตัวคุณเนี่ยเพื่อให้รู้ความจริงบางอย่างนะคะบางคนคุณอาจไปอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่บอกใครไม่ได้นะมันมีความโรแมนติกมันมีความโรแมนติกที่เร้นลับอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกของพลังงานตัวตนของคุณ อยากจะออกจากความรู้สึกที่มัน ดำดิ่งลึกลงไปในอารมณ์ของตัวเองนะคะแต่มันไม่สามารถพูดหรือบอกใครได้ แต่ถ้าคุณกำลังมีพลังงานนี้อยู่นะคะถ้าสนใจจะคุยกับหมอแจน เป็นแบบส่วนตัว 990 บาท 30 นาทีก็โอนยอดและแอดไลน์มาได้นะคะ บางทีเรื่องความลับของเราในตัวตนของเราหรือความสัมพันธ์นะ เราก็ไม่สามารถไปพูดไปบอกเพื่อนได้นะเพราะเราบางทีในสังคมสมัยนี้ ใครที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือใครบางคนที่คิดว่าจะเป็น safe zone ปลอดภัย มันมีความแปรเปลี่ยนในอารมณ์ของเขารักโลภโกรธหลงหรือริษยาได้ทำให้เราไม่ควรจะบอกความลับของเรากับ บุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเราที่รู้จักนะคะ ซึ่งหมอแจนเนี่ยจะเป็นคนไกลตัวคุณ เวลาคุณบอกความสัมพันธ์หรือพูดทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เพราะอะไรคะหมอแจนไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัว เราจะไม่เอาเรื่องของคุณไปพูดให้คนอื่น เวลาที่มันเหมือนเวลาคนอยู่ใกล้ตัวคุณทำอะไรไม่พอใจเขาก็จะพูดนะคะทำให้เราเสียหายนะควรปรึกษานะควรปรึกษาหรือดูดวงส่วนตัว ถ้าคุณมีพลังงานของความ ดีฟลึกของ ความรู้สึกเหมือนมาหาทางออกไม่ได้นะความสัมพันธ์ที่เร้นลับเราอยากจะเดินออกจากในอารมณ์ความรู้สึกของเราแต่มันเดินออกไปไม่ได้ ความเป็นจริงเราอาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์แล้ว หรือเราอาจจะพยายามถอยใจมาแล้ว แต่เรายังมีอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ที่มันคุกรุ่น และเราก็บางครั้งอาจจะเครียดหรือกังวลนอนไม่หลับตอนกลางคืนอะไรสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งนี้ได้นะคะ พลังงานราศีมีนนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่คุณไปปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือเขารู้สึกสิ่งใดนะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอยู่ในตัวเลือกทางเลือกนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนที่พูดคุยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะรู้จักคนนี้กี่ปีกี่เดือนก็แล้วแต่ก็คือเราพูดคุยนิดหน่อย อาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวข้องมากับงาน แล้วก็จบการคุยเล็กๆน้อยๆไป หรือติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลออนไลน์ คุยนิดๆหน่อยๆแต่มันก็มีความรู้สึกดี แต่ยังไม่ได้มั่นใจ เพราะคนคนนั้นนะคะอาจจะแบบ ยังห่วงแหนพื้นที่ความโสดของเขา หรือเป็นคนที่กลับมาโสด แต่ก็อยากมีใครบางคนที่คุยด้วย หรือเริ่มพูดคุยนะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่มันยังมีความสองจิตสองใจ ยังไม่แน่ใจว่า พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ไหมที่แบบจริงจังชัดเจน เขาก็ยังห่วงแหนพื้นที่ส่วนตัวของเขาอยู่ในความโสด หรือคนนั้นที่กลับมาโสดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแบบบางครั้งก็เป็นความรักตัวเลือกทางเลือก หรือมีหลายสิ่งหลายอย่าง หรือนะคุยกันแบบ ทั้งคู่สามารถเปิดโอกาส ของทั้งคู่นะคะเพื่อคุยกับใครบางคนได้นะมันเป็นการทดลองคุยนะที่ยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือชัดเจนอะไรสิ่งนั้น มีตัวเลือกทางเลือกหรือมีตัวแปรอื่นนะหรือบางคนก็คือถ้าคุยทางโซเชียลออนไลน์ก็คือคนคนนี้ยังไม่ได้เจอตัวจริง ๆ กันนะคะ มันเป็นสิ่งนั้น แล้วก็มีความลังเลใจว่าเขาจะเดินทางมาดีไหมเขาจะมีเงินไหมอะไรสิ่งนี้นะคะทีนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์มันยังเป็น King of Pentacles มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งนะคะต่างคนต่างอยู่ในสถานะ พื้นที่ safe zone ของใครของมัน ความสัมพันธ์ไม่มีการขยับเลย มันนิ่งอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าคุณจะรู้จักคนนี้นานแค่ไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ ครึ่งหลังในเดือนมิถุนายนนะคะ มันเป็นเหมือนว่า เราอะตัวเรานะคะ แน่นอนแหละเราพยายาม แต่บางทีเราอะก็ไม่สามารถพูดหรือบอกได้ หรือสถานการณ์ไม่เป็นใจ และก็คนคนนั้นน่ะนะคะเหมือนว่าเราพยายามแค่ไหนบางทีมันจะมีเหมือนพลังงานที่บล็อกหรือปิดกั้นเราของความเสียใจของบุคคลคนนั้น เช่น เราไปคุยกับคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเคยอยู่ด้วยตัวเองคนเดียว ผ่านพ้นจากความเจ็บปวดเสียใจมานะคะ แต่ทีนี้เขาอะไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์เพราะเขาเคยผิดหวังเสียใจนะคะ เราก็พยายามเขาก็มี energy ของการบล็อกหรือปิดกั้นเราหรือผลักไว้ไม่อยากขยับความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ยังไม่เป็นใจให้พวกคุณทำสิ่งนั้น ทีนี้ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ บางคนนะ พลังงานก็คือคนนี้อาจจะยังไม่ได้หย่าหรือบางทีคนที่เป็นชาวสิงห์เองเนี่ยคุณกำลังรอหย่ากับคนเก่าของคุณ แต่มันก็มีเหตุปัจจัยของความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองอะไรสิ่งนี้นะคะที่มันยังเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะกำลังคิดหรือตัดสินใจที่จะหย่าหรือรอหย่านะคะหรือคนคนนั้นยังรอหย่าในสถานการณ์ก็ได้ ยังไม่สามารถขยับความสัมพันธ์เพราะมันอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ นะพิจารณาดูนะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนว่าคุณไปเจอคนที่รอหย่าหรือสถานการณ์เขายังไม่พร้อมเปิดใจก็เหมือนเป็นการปิดกั้นให้เราพยายามไปในความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ดูแนวโน้มนะ แนวโน้ม Six of Cup เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของนะคะ คนเก่านะคะสิ่งเก่าๆสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะเช่นคุณกลับไปย้อนนึกคิดเรื่องของคนคนนี้เนี่ยนะคะบางทีเราอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์แล้ว แล้วคุณก็คิดถึงเขานะคะบางทีมีโอกาสกลับมาเจอหน้าหรือย้อนหรือวนกลับมาเจอกัน หรือบางทีคุณสองคนเนี่ยนะคะพยายามที่จะเคลียร์ใจ พยายามที่จะหันหน้ามาพูดคุย ก็คือสมมุติว่าเราคุยช่วงระยะสั้นๆนะคะแล้วก็ไม่ได้คุยเขาก็ไปทำงานของเขาเราก็ไปทำงานของเราไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารที่มันเป็นแบบ ทุกวันทุกวันนะคะมันเป็นการติดต่อสื่อสารแบบช่วงสั้นๆ สมมุติว่าคุย1วันอีก7วันหายไป แล้วก็กลับมาคุย หมอมองเห็นถึงคนคนนี้บางทีนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องเรื่องงาน ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ย้อนหรือวนกลับมาเจอหน้ากัน นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้น ทีนี้บางคนนะคะ คนคนนี้นะคะก็คืออาจจะติดต่อหรือสื่อสารหรือทักมาพูดคุยเพื่อเคลียร์อะไรบางอย่าง เหมือนคนที่ไม่ได้คุยนานแล้วก็กลับมาคุยอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสถานการณ์นั้น สถานการณ์ที่เคยนิ่งหรือเงียบเนี่ยนะคะก็อาจจะแบบมาเจอหน้ากันมาร่วมงานกัน แล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็รู้สึกมีความสุขขึ้น ความสุขเก่าๆเดิมๆเนี่ยนะมันก็กลับเข้ามาในใจของเราบางทีนะคะมันอาจจะเป็นพลังงานตัวเราเองก็ได้ที่เราอะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกตัวเองแจ่มแจ้ง เราแค่ย้อนมองไปในอดีตนะคะว่าอ๋อโอเคเราเข้าใจแล้ว เราอยากได้ความรักแบบ มั่นคง เราอยากได้ความรักความสัมพันธ์แบบว่าให้เขาวิ่งเข้าหาเรา เราไม่อยากวิ่งเข้าไปหาใคร บางทีคุณก็อาจจะเข้าใจอารมณ์ของตัวเองนะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าสิ่งที่เราปิดบังหรือซ่อนเร้นไว้ในความรู้สึกของเราที่เราอาจจะมองไม่ชัดในมุมมองของตัวเราเอง บางทีคุณอาจจะไปดูดวงไปปรึกษาหมอดู แล้วคุณก็ได้คำตอบอะไรบางอย่างที่มันกระจ่างนะคะว่าอ๋อตัวคุณเป็นสิ่งนี้มันก็มีมุมมองใหม่ให้คุณได้มองชัดและเข้าใจว่าอ๋อถ้าความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้เราควรทำแบบไหนอะไรสิ่งไหนหมอเห็นถึงสิ่งนั้นอะช่วงนี้ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หมอเห็นถึงตัวคุณน่าจะไปปรึกษาหมอดูนะที่เป็นแบบส่วนตัวนะ เยอะนะคะนะหมอเห็นถึงสถานการณ์นั้น ทีนี้ช่วงนี้ถ้าราศีที่มาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ พลังงานเยอะมากเลยนะคะ มีความรู้สึกความรักที่แบบดีฟลึกอะนะคะ เป็น energy แบบนั้นมีความน้อยใจนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีมีนนะ แล้วก็ราศีมิถุนนะคะที่มาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ พลังงานน่าจะประมาณนี้ครึ่งหลังของเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ ส่วนใครสนใจที่อยากจะปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบของคุณเองนะคะ ก็โอนยอดแล้วก็แอดไลน์ ID มาเราจะรีบให้คิวนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หมอแจนเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ